สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุทธิพรตุ้ยสมุทรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ เทียมมงคลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องการสะท้อนแสงบนกระจกเงานะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ ไฟฉาย แล้วก็กระจกเงา เห็นแน่ๆเลยหรือ กระดาษดำ แล้วก็กระดาษขาวนะคะ โบ
อันนี้ก็จะเป็นดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันก้อน จะเป็นเทปใส มี
มีสองปากกา
ปากกาดำ มีคัตเตอร์ค่ะ และสุดท้ายเป็นไม้บรรทัดค่ะ
ค่ะ เมื่อเราได้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยนะคะ เริ่มจาก วางกระจกบนกระดาษขาว โดยใช้ดินน้ำมันยึดไว้ตั้งฉากกับกระดาษนะคะ ไม่ช่วยฉันไม่มาช่วยฉันเหรอ โอเคได้ละ ค่ะแบบนี้นะคะ เห็นไหมใช่ไหมโอเคพอเห็น แล้วก็นำกระดาษดำนะคะ นี่ค่ะ กระดาษดำตัดเป็นรูปวงกลมขนาดเท่ากับหน้าปัดของไฟฉายนะคะ จากนั้นใช้คัตเตอร์กรีดตรงกลางของกระดาษให้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เห็นใช่ไหม จากนั้นก็ นำไปปิดบนไฟฉายด้วยเทปใสนะคะ ให้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ค่ะ ในการทดลอง เราจะเริ่มจากส่องไฟฉายไปที่กระจกเงา แล้วใช้ดินสอจุดทำเครื่องหมายของลำแสงไฟฉาย โดยกำหนดให้เป็นจุดกและจุดขนะคะ แล้วเราก็จะได้ภาพดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการทดลองกันอีกครั้งนะคะ โดยให้มุมไฟฉายแคบกว่าครั้งแรกนะคะ ค่ะ ในการทดลองนะคะ เราก็จะทำเหมือนกับแบบแรก แต่เราจะให้มุมไฟฉายแคบลงกว่าเดิม แล้วเราก็จะได้ภาพดังต่อไปนี้นะคะ
ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะทำมุมไฟฉายให้กว้างขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการทดลองสุดท้ายแล้ว
ค่ะในการทดลองนะคะ เราก็จะทำเหมือนกับแบบแรก แต่เราจะให้มุมไฟฉายแคบลงกว่าเดิม แล้วเราก็จะได้ภาพดังนี้ค่ะ
ค่ะ จากนั้นเมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูความแตกต่างของภาพทั้ง3ภาพที่เราทำกันเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ เราก็ยังสังเกตเห็นว่าภาพทั้ง3ภาพมีความแตกต่างกัน ทั้งขนาดของมุมที่มีความกว้างที่ไม่เท่ากันนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ
ค่ะ จากการทดลองนะคะ เราก็จะสรุปได้ดังนี้
ค่ะ เมื่อส่องไฟฉายไปที่กระจกเงา ลำแสงกขที่ส่องไปกระทบกระจกเงา เรียกว่ารังสีตกกระทบ และลำแสงขค ที่สะท้อนจากกระจกเงา เรียกว่ารังสีสะท้อน เส้นงขที่ลากตั้งฉากกับกระจกเงา เรียกว่าเส้นปกติ มุมงขค ซึ่งเป็นมุมที่รังสีสะท้อนทำกับเส้นปกติ เรียกว่ามุมสะท้อน และมุมกของอ ซึ่งเป็นมุมรังสีตกกระทบทำกับเส้นปกติ เรียกว่ามุมตกกระทบ
ค่ะ การทดลองของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ